คดีของคุณแตงโมนิดา แม้ว่าจะถูกปิดไปแล้วนะคะว่าเป็นอุบัติเหตุแต่ลึกๆแล้วในใจของคนไทยหลายคนเลย มันยังเต็มไปด้วยคำถามที่ยังคาใจอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า หลักฐานทางดิจิทัลเนี่ยมันกำลังจะบอกเล่าเรื่องราวอีกด้านหนึ่งที่อาจจะพลิกทุกอย่างที่เราเคยเข้าใจไปเลยก็ได้ คำถามและความสงสัยทั้งหมดในคดีนี้นะครับ ถ้าให้สรุปด้วยวลีเดียวเลยนะ คงหนีไม่พ้นคำว่า จุดอิหยังวะ มันคือความรู้สึกแบบอะไรกันเนี่ย เมื่อเรื่องราวที่ได้ฟัง มันขัดแย้งกับสิ่งที่เราเห็นอย่างสิ้นเชิง และคำคำนี้แหละครับ คือหัวใจของปริศนาทั้งหมดในเรื่องนี้เลย ใช่ครับ จุดอีหยังวะ ก็คือจุดที่คำให้การกับหลักฐานมันไปคนละทางเลย และในคดีนี้ต้องบอกว่ามันมีจุดแบบนี้อยู่เต็มไปหมดเลยครับ เยอะซะจนทำให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ DSI ต้องตัดสินใจเข้ามาเปิดการสืบสวนใหม่อีกครั้งหนึ่ง เอาละครับ การสืบสวนครั้งใหม่เนี่ย เขาเริ่มต้นกันที่นี่เลย โทรศัพท์ของคุณแตงโมครับ ซึ่งถือเป็นหลักฐานชิ้นที่สำคัญมากๆ และเมื่อนำไปตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์แบบละเอียดแล้ว กลับพบร่องรอยที่น่าตกใจหลายอย่างเลยทีเดียว อ่ะ มาดูกันที่จุดแรกเลยที่มันแบบ เอ๊ะ ที่สุดนะครับ คือเรื่องของเวลาครับผม ในสำนวนทางการเนี่ยเขาบอกว่าคุณแตงโมตกเรือตอน4ทุ่ม34 แต่ภาพสุดท้ายที่บอกว่าถ่ายบนเรือเนี่ยสิครับ ดันมีข้อมูลเวลาแปะอยู่ว่าถ่ายตอน3ทุ่ม56 คือมันห่างกันเกือบ 40 นาทีเลยนะ ถ้าภาพนี้เป็นของจริง เวลาตกเรือตามสำนวนก็ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะครับคำถามใหญ่เลยก็คือ แล้วรูปนี้มันจริงหรือเปล่า หรือว่ามีคนทำขึ้นมา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่ารูปไหนจริง รูปไหนปลอม ผู้เชี่ยวชาญเขามีกระบวนการตรวจสอบอยู่ 4 ขั้นตอนหลักๆ ครับ มันเหมือนกับการเอารูปถ่ายไปชันสูตรเลยนะ เพื่อหาคำตอบให้ได้ว่า ภาพนี้เป็นภาพต้นฉบับ หรือว่าถูกตัดต่อดัดแปลงมากันแน่ หนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดเลยนะครับ ก็คือการวิเคราะห์ระดับความผิดพลาด หรือ ELA ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ถ้าเราเอาเศษกระดาษชิ้นหนึ่งมาแปะลงบนกระดาษอีกแผ่น แล้วเอามารีดทับกัน ส่วนที่แปะใหม่มันก็จะดูแตกต่างจากส่วนอื่นใช่ไหมครับ ELA ก็ทำงานคล้ายๆกันเลย มันจะทำให้ส่วนที่ถูกเพิ่มเข้ามาทีหลังเนี่ยสว่างวาบขึ้นมา อย่างในภาพนี้จะเห็นเลยว่าบริเวณสร้อยคอเนี่ยมันโดดเด่นขึ้นมาชัดเจนมาก ต่อมาคือการดูกราฟกระจายแสงหรือที่เรียกว่าฮิสโตแกรมครับ ปกติแล้วเนี่ยภาพถ่ายทั่วไปมันจะมีโทนสีเทา ดำ ขาวกระจายตัวกันอย่างเป็นธรรมชาติ แต่กราฟของภาพนี้เนี่ยมันผิดปกติแบบสุดๆ ไปเลย คือค่าสีดำสนิทมันพุ่งสูงปรี๊ดขึ้นมา ในขณะที่โทนสีอื่นๆ นี่แทบจะหายไปหมดเลย มันเหมือนกับว่ามีคนจงใจใช้สีดำระบายทับเพื่อซ่อนบางอย่างเอาไว้ ซึ่งอาจจะเป็นฉากหลังเดิมของภาพก็ได้ครับ และนี่ครับ อาจจะเป็นหนึ่งในหลักฐานที่ช็อกที่สุดเลยก็ได้ ข้อความสุดท้ายใน IG ตอนประมาณ4ทุ่ม21 ที่เขาใช้อ้างกันว่าคุณแตงโมยังอยู่ดี แต่พอผู้เชี่ยวชาญไปแกะรอยดูเท่านั้นแหละครับ โอ้โห ความจริงมันน่าตกใจมาก ข้อความนั้นนะครับ มันไม่ได้ถูกส่งออกหรือ outgoing จากมือถือของคุณแตงโมนะ แต่มันกลับเป็นข้อความรับเข้าหรือ incoming พูดง่ายๆก็คือ มีคนอื่นใช้เครื่องอื่นส่งข้อความนี้เข้ามาที่บัญชีของคุณแตงโมต่างหาก เรื่องน่าสงสัยมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ยังพบอีกว่าคนบนเรือคนหนึ่งเนี่ย ลบแอป Instagram ทิ้งก่อนที่จะส่งมือถือให้ตำรวจ และที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ หลังจากโทรศัพท์ของคุณแตงโมถูกส่งกลับมาถึงไทย ก็มีความพยายามใช้ iPad ของคนบนเรือคนนั้นแฮ็กเข้า iCloud ของเธอ ด้วยรหัสผ่านเก่าอีกด้วย แต่ไทม์ไลน์ที่น่าขนลุกที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ เกือบ 23 ชั่วโมงหลังเกิดเหตุ ในคืนวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ตอน3ทุ่ม23 มีคนใช้โทรศัพท์ของคุณแตงโมโทรออกครับ แต่ผ่านไปไม่ถึงชั่วโมง คนที่บ้านกลับไปแจ้งความว่าโทรศัพท์หายไปจากบ้าน เอ๊ะ โทรศัพท์ที่ควรจะจมอยู่ใต้น้ำหรืออยู่ที่บ้าน มันถูกใช้งานแล้วก็หายไปได้ยังไง แล้วใครเป็นคนใช้โทรศัพท์เครื่องนั้นกันแน่ ร่องรอยทางดิจิทัลที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย มันสร้างข้อสงสัยขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ แต่คำถามก็คือ และมันสอดคล้องกับหลักฐานทางกายภาพหรือเปล่า พอเราย้อนกลับมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย เรากลับเจอความขัดแย้งที่น่าตกใจไม่แพ้กันเลยครับ ประเด็นที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือเรื่องบาดแผลที่ขาครับคำให้การเนี่ยอ้างว่าเกิดจากใบพัดเรือ แต่ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าลักษณะของแผลมันดูต่างออกไป และที่สำคัญที่สุด เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไม่พบ DNA ของคุณแตงโม แม้แต่หยดเดียวบนใบพัดเรือหรือเครื่องยนต์เลยครับ ซึ่งมันขัดแย้งกับคำให้การแบบคนละเรื่องเลย ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ในกระเพาะอาหารของคุณแตงโม ยังเจอโคลนกับใบไม้อีกด้วย ซึ่งมันอาจจะบอกเป็นนัยๆว่า เธออาจจะเสียชีวิตในน้ำตื้น ไม่ใช่กลางแม่น้ำลึกอย่างที่ให้การกันไว้ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือหลักฐานชิ้นสำคัญขนาดนี้ กลับไม่เคยถูกนำไปสืบสวนต่อแบบจริงจังในสำนวนแรกเลย และด้วยข้อขัดแย้งทั้งหมดที่ว่ามา ทั้งทางดิจิทัลและทางกายภาพนี่แหละครับ ที่ทำให้ DSI ไม่ได้มองว่านี่เป็นแค่อุบัติเหตุธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่มันอาจจะเป็นคดีพิเศษ ที่ต้องเริ่มการสืบสวนในข้อหาใหม่ทั้งหมดเลย สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับ คือ DSI เนี่ยเขาไม่ได้มารื้อคดีประมาทเดิมนะ แต่กำลังสืบสวนอาชญากรรมครั้งใหม่เลย นั่นก็คือข้อหาการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรม ซึ่งมันอาจจะหมายถึงการสร้างหลักฐานเท็จ หรือแม้แต่การช่วยเหลือผู้กระทำผิด โดยอาจจะมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เรามาสรุปจุดอีหยังว่าสำคัญสำคัญกันอีกทีนะครับคำให้การบอกว่าตกเรือ4ทุ่ม34 แต่ภาพสุดท้ายบอกว่าถ่ายตอน3ทุ่ม56คำให้การบอกว่าเธอตอบ IG แต่หลักฐานชี้ว่ามีคนส่งข้อความเข้ามา และคำให้การก็บอกว่าแผลมาจากใบพัดเรือ แต่กลับไม่เจอ DNA เลยแม้แต่น้อย นี่แหละครับ คือคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ และเป็นเหตุผลว่าทำไมสังคมถึงยังปล่อยให้คดีนี้ผ่านไปไม่ได้ คดีนี้ก็เลยไม่ได้เป็นแค่เรื่องของโศกนาฏกรรมครั้งหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่มันกำลังตั้งคำถามถึงธรรมชาติของความจริง ในยุคที่ทุกการกระทำของเรามันทิ้งร่องรอยดิจิทัลเอาไว้เบื้องหลังเสมอ นี่คือหัวใจสำคัญของนิติวิทยาศาสตร์ดิจิทัลเลยครับ ข้อมูลที่ถูกลบไปแล้วเนี่ย จริง ๆ มันไม่ได้หายไปไหนแบบสมบูรณ์นะครับ มันเหมือนเราฉีกกระดาษทิ้ง มันก็ยังคงมีเศษเล็ก ๆ หรือที่เรียกว่าร่องรอยดิจิทัลเหลืออยู่เสมอ ซึ่งนักสืบสวนเนี่ยสามารถตามรอยย้อนกลับไปหาความจริงจากตรงนั้นได้ ร่องรอยพวกนี้นี่แหละครับ ที่เปรียบเสมือนพยานที่ไม่เคยโกหกเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ที่ถูกลบไปแล้ว แต่ยังกู้คืนมาได้ บันทึกการทำงานของเครื่อง ตำแหน่งจากเสาสัญญาณมือถือ หรือข้อมูลที่สำรองไว้บนคลาวด์ทั้งหมดนี้คือเครื่องมือที่ทาง DSI กำลังใช้เพื่อปะติดปะต่อความจริงขึ้นมาใหม่ครับ และนี่คือคำถามที่สำคัญที่สุดที่คดีนี้ทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้ขบคิดกันครับ ว่าในยุคที่ข้อมูลดิจิทัลมันสามารถเปิดโปงความจริงได้ขนาดนี้ สุดท้ายแล้วใครกันแน่ ที่จะได้เป็นคนเขียนประวัติศาสตร์หน้าสุดท้ายของเรื่องราวนี้ ระหว่างคำให้การของมนุษย์ หรือพยานหลักฐานที่ไม่เคยโกหก จากโลกดิจิทัล